ตอนนี้ผมอยู่ที่โบราณสถานบ้านพานหินนะครับ เดี๋ยวผมจะสักการะ เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ปัจเจกพุทธสงฆ์เทพเทวดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณโบราณสถานพานหินแห่งนี้ ตั้งแต่สมัยยุค ดึกดำบรรพ์สมัยธรวดีจนถึงณปัจจุบันนี้ขอให้ลูกดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งมวงที่สถิตณบริเวณแห่งนี้ จงได้รับอานิสงส์ผลบุญแห่งข้าพเจ้าที่ได้ทำบุญมาเมื่อเช้านี้ขอบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้ามีพึงมีพึงได้ก็ข้าพเจ้าก็ขออุทิศให้พวกท่านทั้งหลายและดวงวิญญาณทุกผู้ทุกนามที่สถิตณบริเวณแห่งศาลแห่งนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงวันนี้ข้าพเจ้ามาถ่ายทำคลิปณบริเวณศาล และก็บริเวณโบราณสถานบ้านพานหินแห่งนี้ก็ขอให้ทุกอย่าง ผ่านไปได้ดีและก็ขอให้มีคนติดตามมากมายมหาศาลด้วยทุกประการเทอญ อันนี้ผม ไหว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ดูด้านในกันนะครับว่าเมืองโบราณสถานบ้านพานหินเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเมืองโบราณบ้านพานหินนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับคุณผู้ชมจะเห็น ตรงด้านบนไหมครับตรงบริเวณด้านบนนะฮะตรงมือผมชี้เห็นไหม ตรงบริเวณเห็นไหมฮะ มันจะเป็นคล้ายๆรูปบาทนะครับ บาทคว่ำไปนะเห็นไหม อันบนสุดเลย มันทำด้วยหินศิลาแลงนะครับ ตามข้อมูลที่ผมทราบมาเนี่ยครับเมืองโบราณบ้านพานหินเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านโคกขวางตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โบราณสถานแห่งนี้นะครับก็ ก่อด้วยอิฐศิลาแลงนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดใหญ่นะครับ กว้างเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณด้านละ 15.50 เมตรนะครับแล้วก็ส่วนความสูงของฐานเนี่ยครับความสูงก็อยู่ที่3.50 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีมุกยื่นออกไปทั้ง4ด้านนะครับก็คือ มุกที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะนี่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นมุกนะครับเห็นไหม มือที่ผมชี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมเห็นอีกที นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเป็นมุกนะครับ เป็นมุกนะครับทั้ง4ด้านนะครับมุกทางด้านทิศเหนือเนี่ยเขาบอกว่ามีร่องรอยเขาบอกมีร่องรอยหลุมเสานะครับ ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยเขาบอกมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นเสาบันได ไม้ขึ้นไปตัวอาคารนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามัน เป็นลักษณะแบบเดียวกับที่เมืองโบราณศรีมโหสถหรือเปล่านะครับ ส่วนด้านบนของอาคารเนี่ยเขาบอกว่าพบหลุมเสา ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นเสาของอาคาร น่าจะอยู่ตรงด้านบนนู้นนะครับ ตรงด้านบนนู้นนะครับ แต่ว่าเสียดายที่มันขึ้นไปไม่ได้ครับ เสียดายที่ว่ามันขึ้นไปด้านบนไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาให้คุณผู้ชมเห็น หลายๆมุมนะครับ วันนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาไม้ กันสั่นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ผมอยากให้เห็นกันชัดๆนะครับภาพนิ่งๆนะครับ นี่ครับอันนี้มุกที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ มุกที่ว่ายื่นออกมานะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาบอกเป็นมุกนะครับที่มุกยื่นออกมา คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าตรงบริเวณด้านบนของอาคารเนี่ยครับเขาบอกว่าจะมีหลุมเสาซึ่งเชื่อว่าเป็นเสาของอาคาร เครื่องไม้มุงหลังคานะครับก็คือหมายถึงว่า แต่ก่อนนี้มันน่าจะมีหลังคานะครับ น่าจะมีเสามีหลังคาแล้วก็พบแท่งศิลาแลงนะครับทรงกลมสลักรูปหินเชิงบาทก็คือตัวที่ผมชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็คือไอตัวเห็นไหมฮะนี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นหินศิลาแลงสลัก แกะสลักนะครับเป็นรูปบาทคว่ำนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีลักษณะแบบเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ และเมื่อปี 2451 เนี่ยในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ท่านก็เสด็จประทาเรียกอะไรนะเสด็จประพาสนะครับเสด็จประพาส บริเวณสถานพานหินแห่งนี้ครับแล้วก็สันนิษฐานว่าแท่งศิลาแลงทรงกลมตัว อาคารเนี้ย มันน่าจะเป็นฐานเทวรูปนะครับ ต่อมามีการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการพบชิ้นส่วนประติมากรรมพระกรซ้ายทรงสังซึ่งน่าจะเป็นพระกรของพระนารายณ์นะครับก็ตรงกับที่พระองค์สันนิษฐานไว้ว่า จึงมีความเชื่อว่าโบราณสถานพานหินแห่งนี้นะครับก็คือศาสนสถานหรือเทวสถานในศาสนาฮินดูที่มีอายุเก่าแก่ มาก ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 12 13 14 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ เห็นนะครับได้เห็นอีกสักมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณทางขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูนะครับว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าครับตอนนี้ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูรอบๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณทางขึ้นนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือบริเวณทางขึ้น ไปด้านบนอาคารนะครับ แต่ก่อนนี้มันน่าจะใหญ่นะครับ มันน่าจะมีขนาดใหญ่ ศิลาแลงก็คล้ายๆกับที่เมืองโบราณศรีมโหสถนะครับ เมื่อปีที่แล้วที่ผมไปถ่ายทำคลิปนะครับ ก็ถูกตัด ขนาด ใหญ่อยู่เหมือนกันครับ ขนาดนี่ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 30 60 90 ความยาวของหินศิลาแลงนี่จะอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ก้อนละ 1 เมตรนะครับ ที่ถูกตัด คนแต่ก่อนนี่เขาก็เก่งกันนะครับ ทำซะสวยใช่ แต่ก่อนนี้ผมว่ามันน่าจะใหญ่มากเลย นี่นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นมุกยื่นนะครับ ตรงที่ผมยืนตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นมุกยื่นออกไป ทั้ง4ด้านนะครับ แต่ก่อนนี้มันน่าจะสูงมากนะครับ สูงน่าจะสูงมากกว่านี้แต่ว่า มันผ่านกาลเวลามาเป็นพันๆกว่าปีแล้ว มันเลยดูปรักหักพังไป แต่ก็ยังคงความสมบูรณ์ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าเขาทำได้ไงครับ ที่ให้มันคงสภาพอยู่อย่างเงี้ย แต่ก่อนนี้ศาสนาฮินดูน่าจะเรืองอำนาจมากในเขตบริเวณ ภาคตะวันออกแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แหละคือ ชั่วโมงสำคัญนะครับผมกำลังจะ เดินขึ้นไปด้านบน อาคารนะครับ หากย้อนไปหากย้อนไปประมาณสัก 1,000 ปีที่แล้วนี่ ที่นี่คงจะยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็คงจะเป็นสถานที่สำหรับบุคคลสำคัญในยุคนั้นนะครับ ถ้าเปรียบถึงปัจจุบันก็น่าจะเป็น พวกนายกรัฐมนตรีก็ว่าได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขอเป็นคนสำคัญเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ คุณผู้ชมครับตามผมมาเลยดีกว่า ก้าวเท้า ครั้งแรกขึ้นไปนะครับ ก็รู้สึกว่า เหมือน ความยิ่งใหญ่ ในอดีตกำลัง ลอยล่องมาสู่ผมนะครับ โอ้โหนี่ มันรู้สึกแบบ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับคุณผู้ชม โหนี่ ผมนึกถึง บาทนี้ไม่รู้ว่า มีลักษณะ เป็นเหมือน ที่ใส่ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันใหญ่มากครับ ผมรู้สึกว่าเหมือน มันเอาไว้เสียบ อะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีแท่งสิมันเป็นหลุมสี่เหลี่ยม ตรงด้านใน นึกไม่ออกจริงๆแต่มันก็รู้ว่ามันน่าจะมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเขาทำไว้เหมือน อ่าง จะว่าเป็นบาทก็ใช่อยู่นะ แล้วเขาก็ทำเป็นที่ วางไว้บนแท่นหินทั้งสี่ด้าน เหมือนอ่างน้ำมนต์อะ เหมือน ความรู้สึกผมนะผมว่าเหมือนอ่างน้ำมนต์มากกว่า แล้วทำพิธีปลุกเสกอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมกำลังมองหาหลุม ที่เขาว่าอยู่เนี่ย เขาบอกว่ามันมีหลุมปักเสาไม้ บนตัวอาคาร ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลย โหนี่ ผมรู้สึกได้กลิ่นไอของ อารยธรรม ขอมโบราณเลยนะเนี่ย วันนี้ถ้าเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วนี่ถ้าไม่ใช่คนสำคัญนี่ หมดสิทธิ์ขึ้นมาบริเวณนี้แน่เลย วันนี้นะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น ความเจริญรุ่งเรือง ของอารยธรรมโบราณ เมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมานะครับราวๆพุทธวรรษที่ 12 13 14 นะครับ ก็คือเป็นช่วงของยุค ทวารวดีนะครับ ยุคนั้นก็เป็นยุค ของ อารยธรรมขอมนะครับที่เจริญรุ่งเรืองแผ่มายัง ภูมิภาค แห่งภาคตะวันออกนะครับแต่ก่อนนี้มันยังไม่มีประเทศนะครับมันก็มีแค่แว่นแคว้นนะครับ ยังไม่มีประเทศไทยนะครับก็มีแต่แคว้น ต่างๆที่แบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับ ดังนั้นแล้ว วันนี้ก็คือเป็นมรดก ของคนรุ่นเก่ารุ่นหลัง ควรจะได้เห็นนะครับแล้วก็ได้รู้นะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ มีมากมายหลายชนเผ่านะครับกว่าจะรวมกันเป็นประเทศไทยในวันนี้นะครับ นี่ผมอยู่บนตัวอาคารชั้นที่2นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ สมัยก่อนมันน่าจะมีหลังคาแล้วก็ เป็น ปรำพิธีนะครับ แล้วคนที่จะขึ้นมาบนนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญ นะครับ มีความสำคัญแล้วก็ ต้องมีบทบาทยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่ถูกเชิญขึ้นมาแน่นอนนะครับ ถ้าผมเกิดในยุคนั้นคงไม่มีโอกาสได้มาเดินเล่นอย่างนี้แน่นอนครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นประการใดกับสิ่งที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ หากใครมีข้อติชมแนะนำนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับเดี๋ยว อาจจะมีคำถามและก็มีรางวัล นะครับ เป็นของที่ระลึก และก็ยากสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเดินเดินไปเดินมานี่ผมเห็นอะไรแปลกๆก็คือหินนะครับมันถูกกรีด เป็นร่องสองร่อง ไม่รู้ว่ามันกรีดทำไม ผมพบเห็นหลายอันเลย นะครับ บันไดมันต้องมีเป็นแบบนี้ครับ มีทางลงได้อย่างเงี้ย แต่ละด้านนะปกติน่าจะลงได้ขึ้นได้4ด้าน แต่ว่ามันชำรุดไป มันก็เลยลงได้แค่ด้านเดียวนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงมานะครับ โอ้โหนี่ผมนึกถึงว่า ถ้าผมย้อนไปเมื่อ 1,500 กว่าปีที่แล้วนี่ ผมกำลังยืนอยู่ บนแท่นอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีผู้คนจำนวน นับหมื่นนับแสนนะครับมายืนรอ โหนี่ ถ้าเมื่อ 1,500 ปีนี่ ผมคงจะเป็นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ต้องเป็นคนสำคัญนะครับ นึกถึงหนังจีนเลยครับเป็นเหมือนฮ่องเต้เลย นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหม บันไดสวยงามไหม คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้าย ของรายการช่อง Saravuth Live กันแล้วนะครับวันนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับสับ ตะไคร้ขิงข่าโหระพานะครับตีระฆังให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยฝากบอกต่อเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของประเทศชาตินะครับและวันนี้นะครับโบราณสถานบ้านพานหินก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราควรจะมาเยี่ยมชมนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของคนในอดีตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสิ่งเหล่านี้คือรากฐานของ คนไทยในปัจจุบันนี้นะครับสุดท้ายนะครับขอบารมีแห่งพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับที่ดูและก็กดกระดิ่งตีระฆังจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยหมื่นล้านแสนล้านนะครับขอฝากช่อง Saravuth Live ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอ อำลาด้วยบริเวณสถานบ้านพานหินณตรงบริเวณนี้นะครับ ปิดท้ายรายการนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ